สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Boom Beach Frontlines นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นเจ้ามือปืนลูกซองตัวนี้กันนะครับ วิธีการเล่นเจ้าตัวนี้ เราควรที่จะพยายามไม่กดปุ่มยิงค้างไว้นะครับ เราพยายามเดินเข้าไปใกล้ตัวอีกฝ่ายให้ได้มากที่สุด แล้วค่อยกดปุ่มยิงนะครับ เพื่อที่จะทำ damage ได้รุนแรงมากที่สุดนะครับ ส่วนตัวไม่ค่อยจะแนะนำให้เรากดปุ่มลากปุ่มยิงค้างไว้นะครับ เพราะว่าหากมันโดนอีกฝ่ายปุ๊บปืนมันจะยิงทันทีทำให้เกิด damage ที่เบามากนะครับ ตัวนี้เลยไม่แนะนำนะครับ และต่อไปเราจะมาดู gameplay วิธีเล่นตัวนี้กันนะครับ ว่าเราควรเล่นแบบไหนแบบควรระวังส่วนไหนนะครับ เราไม่ควรที่จะเดินไปคนเดียวอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีตัวแท้งเดินนำนะครับ เพราะว่าตัวของเรามันก็ไม่ได้แข็งขนาดแบบว่าโดนอีกฝ่ายลุมแล้ว เราจะไม่ตายนะครับ เราพยายามเดินหาตัวบางๆครับ เราไปล้วงตัวบางๆกันดีกว่า อย่างเช่นจังหวะนี้ผมเจอกับ sniper นะครับ ผมจะยังไม่กดยิง พยายามเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ยิงอย่างนี้ครับ ยิงแค่เมื่อกี้เราจะสังเกตเห็นว่าแค่หลอดเดียวผมยิงเขาเลือดเขาก็หายเกือบหมดแล้วนะครับ
B taken.
ต่อมานะครับจะเป็นจังหวะที่ผมทำการลากปุ่มยิงค้างไว้นะครับ แล้วเอาไปยิงอีกฝ่ายนะครับ จากที่เห็นนะครับ คือทำ damage เบามากเลยนะครับ เรายิงถึงสองครั้งอีกฝ่ายยังไม่ตายเลยนะครับ และต่อมาจะเป็นการเข้า teamfight ของผมนะครับ หากทีมมีแพทย์สนามเนาะ ผมจะทำการแบบว่าวิ่งเข้าไปยิงกับทางทีมของศัตรูเลยนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเรามีแพทย์สนามคอยฮิวให้เรานะครับ อย่างเช่นจังหวะนี้ผมเดินออกมาก่อนเพราะว่าแพทย์เขาไม่ได้ฮิวให้ผมนะครับ แต่ว่าถ้าเราวิ่งเข้าไปบวกแล้วก็แพทย์สนามเดินตามเรามาด้วยอย่างเงี้ย คือเราจะทำ damage ได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ อ่า พอเราเลือดเริ่มเต็มปุ๊บเราเข้าไปแล้วนะครับ อ่า เก็บทีละตัวเลยครับตอนนี้ เหมือนเราแบบไปละลายซับละลายแทงเขาเลยนะครับ อ่า หนึ่งตัว สองตัว เอาตัวที่สามได้ไหม อ่า ตัวที่สาม อีกตัวหนึ่งได้ไหม ได้ไหม โอ้โห รถ รถมา โอ้ แต่ซับเราจะตายแล้วอะ ซับตายแล้วครับ โอ้โห ส่วนเรา ส่วนเราเข้าไป ส่วนเราเข้าไปก็ โอ้ ก็ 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 ก็ยังไง ก็ยังไง โอ้โห ก็ตายตามซับไปนะครับ จังหวะต่อมานะครับ จะเป็นการสร้างสรรค์ teamfight ของผมนะครับ โดยการที่เราจะเข้าพยายามเข้าไปใกล้ตัวทหารของอีกฝ่ายให้ได้มากที่สุดเนาะ เพื่อทำการยิงจากระยะประชิดนะครับ เพื่อทำ damage ที่รุนแรงนะครับ อ่า อย่างเช่นจังหวะนี้นะครับ โอ้โห ตะลุมบอลกันแบบหน้าบ้านผมเต็มเลยครับ แต่เราจะสังเกตว่าพอมีฮิวมาช่วยเราด้วย แล้วก็มีแพทย์สนามคอยฮิวให้เราด้วยนะครับ ตัวเราจะยืนได้นานมากเลยนะครับ แต่อีกฝ่ายนี้หายไปหมดแล้ว และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ